สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านที่เคารพรัก ช่องโลกของเผิ่งมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งโรงเรียนที่พ่อใหญ่เผิ่งเล่าเรียนเพียรศึกษาอยู่หม่องนี้ล่ะ เรียนตั้งแต่ป หนึ่งจนฮอดป สี่คือโรงเรียนหม่องนี้ อยู่ใกล้ๆบ้านเกิดเมืองนอนห่างจากบ้านเกิดเมืองนอนประมาณอย่างหลายก็บ่เกินโลนึงไปเก้าขีดก็ว่าได้ <laughs> หรือแปดขีดกว่าๆนี่ล่ะสิมามาเบิ่งที่โรงเรียน อันนี้ป้ายป้ายไม้เด้อันนี้ป้ายไม้ไม้ไม้สำหรับตอนพ่อใหญ่เผิ่งเรียน แต่ก่อนสิเป็นป้ายไม้นี่ไม้นี่คือสภาพความเก่าครับ ว่ามันหนาพ่อใหญ่เผิ่งเก่าแล้วอันอันนี้ก็เก่าคือกัน สมัยตะกี้โอ้นี่เรามองนี่บ่บ่มีเลยสนามซุมนี่บ่มีนะก่อนสิเป็นสนามแบบพื้นๆนะหินแห่เต็มเลยเตะบอลนี่หัวเข่าเหลือนบ่แม่นน้อยๆ <laughs> นี่ผู้ใดเตะบอลผู้ใดแล่นอยู่แถวนี้โรงเรียนเก่ากับม้างออกเบิดแล้วเหลือแต่ใหม่ๆหาสภาพความเก่าบ่มีความเก่ามีคืออยู่ป่าหลังโรงเรียนกับกกไม้กกติ้วกกหยังอยู่หม้องนี้ล่ะย่างมาย่างมาแต่บ้านย่างมาย่างมาเรียนย่างลัดยามน้ำแกงออกก็ย่างขวมน้ำแกงมายามแล้งก็ย่างมาทางนี้ลัดลัดมาพามาเบิ่งโรงเรียนบัดนี้ก็สิพาไปหายามพี่ยามน้องยามหมู่ยามพวกแต่ก่อนไปเบิ่งหม่องหลายๆหม่องหลายๆที่พาพี่น้องไปเบิ่งไปครับพี่น้องพาไปเบิ่งพี่น้องถามพ่อใหญ่เผิ่งมาดูดูบักสังเป็นจังไดพะนะต้นมันเป็นจังไดต้นบักสังหน่วยบักสังเป็นจังไดเพราะว่าเฮ็ดเฮ็ดแนวกินใส่บักสังอยู่บ่ว่าสิเป็นตำบักหุ่งตำบักถั่วตำบักแตงต้มส้มปลาต้มส้มกบตำกบใส่บักสังเบิดเลยสิพามาเบิ่งบักสังมาโรงเรียนพ้อบักสังโรงเรียนนี่มันโรงเรียนธรรมดา <laughs> โรงเรียนหม่องเรียนหนังสือหม่องพ่อใหญ่เผิ่งอยู่เรียนจบจบสี่อยู่นี่เด้บ่แม่นระดับสี่เด้ป สี่นี่ต้นบักสังนี่สิต่อยให้เบิ่งพร้อมนี่ต้นบักสังโรงเรียนหม่องนี้มีต้นบักสัง เราก็ต้องใช้เราเนี่ยต้นมะสัง บักสัง เราก็จะใช้ขออนุญาตพูดเป็นภาษากลาง เพราะบางบางทีพี่น้อง เอฟ ซี ภาษากลางอยู่ภาคกลางอาจจะไม่รู้เรื่อง ขออนุญาตใช้ไม้เศร้านะจะจะจะอันจะต่อยบักสัง ไปทางโน้นนั่นนั่นนั่นเอาไปซ้าย อันนี้ตกปุ๊กตกไปแล้วหนึ่งหน่วย นี่คือต้นบักสังปึ๊ดโอ้โอ้โอ้ นั่นตกมาแล้ว เอาสองหน่วยก็พอ นี่ อายุมากแล้ว อายุบักสังมากแล้ว บักสังแก่ <laughs> อายุหลายแล้ว ก็พ่อใหญ่เผิ่ง พ่อใหญ่เผิ่งสิเฒ่ากว่า สิเอาไปใส่ตำหยังนั่นคอยเบิ่งต่อไป สิพาไปเบิ่งโรงเรียน มา มาหาหมู่ได้บัดนี้หมู่ตั้งแต่เข้าโรงเรียนตั้งนำกันตั้งแต่ปหนึ่งจนว่าจบปสี่ ห้าสิบปีบ่ให้บ่บ่พ้อกันห้าสิบนี่เนาะ
เฮาอายุเท่าไหร่อะ
ไม่ใช่
ตอนเนี้ย
สองคนน่ะบ่
เออ
สองคนสิบ่ร้อยกว่า
<laughs> ร้อยกว่าพุ่นเด้อโอ้
สองคนหลายกว่าบ้านบ้านโนนสูงนี่
เออ <laughs> โชคดีนะมาพ้อกันน่ะ
คันคันบ่บอกก็จำบ่ได้แม่นบ่
เออ คันบ่บอกก็จำบ่ได้คือกัน เออ
อันนี้อัน ผู้เพิ่นร้องเพลงม่วนที่สุดในห้องครับ
อืม
จิตตา จิตตาเนาะชื่อเนาะ
เออจิตตา
จิตตาจันทรา
เออ
ชื่อชื่อก็ม่วนม่วนเด้
ตอน อ่า ถึงตอนนั้น จิตตาแต่แต่ตอนนี้เปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยนแล้วบ่
เปลี่ยนเปลี่ยน
อืม
เปลี่ยนเป็นสุสุชา
เปลี่ยนชื่อไม่เปลี่ยนใจ
เออเออ
อยู่บ้านอยู่บ้านโนนสูงแต่ก่อนเป็นตำบลกระเดียนนี่นี่
อืม
ซุมื้อเป็นตำบลทำแขพวกนี้ขนาดตำบลยังเปลี่ยน
อืม อืมตำบล
หน้าตาเฮาก็เปลี่ยนไป
เออ
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าตัวบ่
เออ
บ่บ่ผู้ร้ายคือเฮาเดะ
เปลี่ยนเปลี่ยนบ่ เอ้ยมันก็
อืม เฮานี่ผู้ร้ายตัวยังสวยคือเก่าอยู่
คือกันนั่นล่ะ
เสียงดีกว่าหมู่โอเด้
เออ
โอเด้พี่สายเอ้ยได้ยินเสียงเสาอ้ายแต่กี้แม่นบ่เพลงเพิ่นร้องประกวดในห้อง ผู้ขาร้องเพลงหยังบุจำใจดาน้ำตาดินตาเดวดา อักอักขระบ่ได้เด้แต่กี้อยู่ทางนี้อักขระบ่ได้เนาะเออ
เออเออ
แต่ว่าแต่ว่าเพิ่นนี่อักขระได้ดีดี
เออ
เรียนก็เก่งเรียนคู่กัน
เออ
เรียนเรียนนำกัน อืมมันก็มีบ่หลายคนเนาะ
เฮาเฮาก็คิดฮอดอยู่
เฮาถามหาดูดูไปเห็นผู้ใดก็ถาม
เอออืม
ไปหาหม้องโรงเรียน สภาพเก่าบ่มีเลย
อืม
หม้องเฮาลอยไปทางหลังทางหยังที่ก็บ่มีหม้องเฮา อาคารเก่ามันก็บ่ยัง
อาคารเก่าก็บ่ยัง
โตโตก็บ่ได้อยู่บ้านนี่แม่นบ่
เฮาไปอั่นอยู่กรุงเทพ
ปื๊ด
ไปขายของ
ไปเป็นเด็กเทพติไปอยู่แถวใด
อืมไปเออไปขายของอยู่แถวอั่นสุทธิสารน่ะ
บ่
เออสุทธิสาร
ศาลหวดศาลหยังนี่บ่
โอ๊ย <laughs> บ่แม่นสานหวด <laughs> อันขายตำบักหุ่ง อืม
สำเนียงก็บ่แม่นสำเนียงเก่าเด้นี่
ขาย ขาย ขายตำบักหุ่ง
แม่นบ่บ่แม่นสำเนียงบ้านโนนสูงนี่บ้านบ่แม่นสำเนียงบ้านโคกเทิงเด้นี่แม่นบ่
อืม อ๋อ
อีหลีมันเพี้ยนนี่
เออ มันเพี้ยนบ่ <laughs>
เออแสดงว่าตัวไปอยู่ทางอื่นแม่นบ่ไปมีคู่
อืม อยู่ อยู่นี่ล่ะ อยู่นี่
คู่คู่ครองอยู่ทางอยู่ทาง
อยู่ยโส ผู้ครองอยู่ยโส
บ่ อืม
ไปขายตำบักหุ่งแล้วก็
โอ้
บ่ บ่เคยได้หมื่นก็ได้หมื่น
อืม
ขายมื้อละหมื่นน่ะ
มื้อละหมื่นบาทเลยติ
มื้อละหมื่น
โตคือบ่ควักเขาแหน่
อ้าว ไปให้เห็นโตแต่นี่
ไปขายถูกหม้องไปขายถูกหม้องบ่มื้อละหมื่นก็ขายได้ติ
มื้อละหมื่น หมื่น หมื่นกว่านิดหน่อย
ป๊าด
อืมหมื่นกว่านิดหน่อยแล้วก็
ไปคิดสูตรสูตรคิดสูตรคิดเอาเองบ่
แฟน แฟนเป็นมือตำเราเป็นมือสำรอง
โอ้เป็น โอ้
อืม
ตำนาน
อืม <laughs> ตำนาน
<laughs> ตำนาน
<laughs>
มีช่วงหนึ่งว่าอั่นถามข่าวที่เขาถามหาว่าเพิ่นเคยไปเป็นศิลปินนักแสดงอยู่นำวงดนตรีแม่นบ่ตัวเคยไปนั่น
เออ เออเคยไป
หลายปีแล้วแต่เป็นสาวแม่นบ่
แต่เป็นสาวพู้นน่ะ
ตอนเป็นสาวก็บ่เห็นกันเป็นบ่าวก็บ่เห็นเพราะเฮาย้ายจากตั้งแต่ออกโรงเรียนเนาะ
อืม อืม
ออกโรงเรียนอยู่นี่ก็สิบปีเนาะ
อืม
ตอนนี้ก็ห้าสิบ ห้าสิบแปดแล้ว
อืม
โตก็สิห้าสิบแปดตัวเนาะเฮาห้าสิบแปดแม่น
อืม ห้าสิบแปดก็สิ ห้าสิบเก้า อั่น เดือนมิถุนา
อ๋อ
เออ ห้าสิบเก้าเดือน
ของโตมิถุนาบ่
เออ มิถุนา
ของเฮาอั่นของเฮากันยา
เดือน กันยา
โตเป็นหมู่รุ่นเอื้อย
เออ
<laughs> หมู่เอื้อย
เป็น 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 เป็นเอื้อย <laughs> เป็นเอื้อยเดือน
เอื้อยเดือนเอื้อยเดือน
<laughs> เอื้อยเดือน เอื้อยเดือน
มันก็ผู้ลางคนก็ได้ไปเป็นผอ.พู้นเดะ
อืม
พี่น้องอันโลกของเผิ่งพามาทบทวนความเก่าความหลังซื่อๆ
อืม
บ่เห็นหมู่ท้าวหาหาห้าสิบโอ้สี่สิบ สี่สิบเจ็ดปีสี่สิบเจ็ดปีจึงเห็นกัน
อืม
ตั้งแต่ออกโรงเรียน
อืม
สุขภาพหมอกับแข็งแรงอยู่
พอ พอ พอไป พอไปได้อยู่เออ
กูจูกระจะได้อยู่บัดบัดนี้ก็สิลงไปเฮ็ดกรุงเทพคือเก่าบ่
ก็สิลงไป อั่น หลาน ไป ไป ไปรับหลานใหม่ เออ ลูกจะคลอด อ่า เดือนมีนานี่ล่ะ
ก็สิลงไปตำบักหุ่งคือเก่าแม่นบ่
บ่ บ่ตำแล้วเซาแล้ว
เซาแล้วบ่ โอ้บัดเรือนเฮานี่ก็บ่มีผู้อยู่ก็จะก็มาเฮ็ดเรือนไว้อยู่ซื่อ
เซา ก็มาเฮ็ดเรือนไว้ก็อยู่กรุงเทพอะอีหลัง หลังหนึ่ง
โอ้
อืม
ยคักขนาดเลยผู้ลางคนก็เป็นผอ.ผู้ลางคนก็ไปเป็นเศรษฐีแล้วมันเป็นเศรษฐีแล้วครับขอบคุณพี่น้องหลายๆครับในช่องโลกของเผิ่งขอบคุณครับ
กรุงเทพหลังหนึ่ง <laughs> โอ๊ยสาธุ <laughs>
หายไวๆเด้อหมอเด้ออยู่ดีมีแฮงโอเค
เออ อยู่ดีมีแรงคือกัน
ครับครับครับโอ้อันนี้เอาเอามาฝากหอมอยู่นี่
ถามหยังล่ะ หอมอยู่ เชียงหน้าเชียงหลังย้านเขาเอา
โอ้ยไผสิเอาเอาไปซื้อมาให้ใหม่ดอก สิซื้อมาใหม่
จังนั้นพนักงานเขาเอา
บ้านเฮานี่เขาเอิ้นบ้านบ้านอิหยังที่แรก
บ้านโศกใต้
โศกใต้บ่
เออ
ชื่อชื่ออีหลีก็ชื่อบ้าน
โนนสำราญ
เออแต่ก่อนเป็นตำบลหยังเอา
ตำบลกะเดียน
โอ้ยจำดีซุมื้อเป็นตำบลหยังเอา
ตำบลสำแคะ
อำเภอ
อำเภอตะการ
ตะการหยัง
ตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานี
โอ้แล้ว
บ่ต้องมาถามกูหรอกนี่
ย่าจักปีย่าเดี๋ยวนี้
แปดแปดเจ็ด
แปดสิบเจ็ดแล้วบ่
แม่นตัวพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบ
ป๊าดจำฮอดพศ
ปีเกิดเนี่ย
วันหยังบัดนี้
วันพฤหัสบดี
โอ้จักค่ำ
บ่จักว่าค่ะวันที่ก็บ่มีค่ำก็บ่มี
<laughs> โอ้วันที่ก็มี
ขีดขีดขีดไปโลดนี่ได้รถ
โอ้ย แม่นี่เป็นอันเป็นลูกคนที่อันปู่ชื่อหยังก่อนคือปู่เฮานี่
พ่อใหญ่พรหม
พ่อใหญ่พรหมบ่
พ่อใหญ่พรหม
เออย่าเด้บัด
แม่ใหญ่ถัน
อืมผมบ่เห็นจักเทื่อเดะเห็นปู่น่ะ
โอ้ยเห็นอยู่บ่
บ่เห็นอันคือว่าปู่เพิ่นนั่นเพิ่นบวชบ่สุดท้าย
บวชน่ะบวชคาผ้าเหลืองเนี่ยไปคาผ้าเหลือง
อืม
เพิ่นลาว่าสิสึกพ่อใหญ่คำจันทร์พ่อใหญ่จันจันบ่ให้สึก
อืม
เลาก็เฮ็ดดีนำคักพ่อใหญ่จันจันก็ได้หาแพเขาอู้ยข้าวสาร
อืม เพิ่นเพิ่นเพิ่นบวชได้ได้ฮอดตำแหน่งใดบ่ปู่ปู่
จักเด้บ่จักเด้
เอาบัดบัดนี้บ้านเฮานี่คันคันบวชใหม่เพิ่นเอิ้นอิหยังแหมบ้านเฮานี่
โอ้ย เอิ้นนั่นแหละเอิ้นพระเอิ้นนี่แหล้ว
เอิ้นพระบ่อยู่ทางบ้านทางพุ่นเพิ่นเอิ้นหม่อมเนาะทางขอนแก่นเนาะ
แม่นแล้วหม่อมนั่น
ทางนี้เอิ้นพระซื่อๆแม่นบ่บัดนี้คันสึกมา
ทิศคันบ่ได้หดคันหดจักจาน
ทิศ หดหดนี่คืออิหยัง
หดกะจานเด้อเว้ย
จานบ่
เออ
หดหดหดน้ำนี่บ่
หดน้ำพระหดน้ำโลดหดน้ำหอมเนี่ยโลด
อืมเพิ่นเอิ้นจาน
เอิ้นจานคันบวชซื่อๆแล้วคนก็บ่เอิ้นทิศ
อ๋อ
ติ
มันคันบวชบวชไปดนดนดนไปนี่เพิ่นเอิ้นหยังบัดดนดนไป
โอ้ย เอิ้นไปเอิ้นหยังนะคันเจ้าไปเรียนต่อเรียนหยัง
ยะคู่อิหยังอิหยังยะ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 ท่านยะอิหยังก็
ยะทานยะทาน
ยะทานนี่คืออิหยัง
เพิ่นเรียนสูงขึ้นเป็นยะทานยะเผาตัว
ยะทานยะทานยะหยังอีกบัดยะ
ยะคู่ยะคู่ยะทานยะหยังเดี๋ยวบ่จักคือกันเด้อตัว
ยะซ่านี่ยะหยังยะซ่า
ยะซ่าบ่กับสูงติยะคู่ยะซ่าจังว่านี่
อืมจักมันมีมีคือเก่าบ่บ้านเฮาซุมื้อยามยามดำนาไปฟังธรรม
มีอยู่ตัวมีก็มีส่วนน้อย
อืม
มีแต่อีพวงนั่นน่ะกับอีพร
อืม
อีหนู
อันนี้คือคืออันอาน้องน้องพ่อของพ่อใหญ่เผิ่งยังเหลือผู้เดียวเงยขึ้นได้บ่น่าเบิ่งเพิ่นหลานกำลังเบิ่งอยู่พุ่น
โอ้ย
<laughs>
บ่ได้แนมไว้เนาะว่าแต่ว่าเขา
ป่วยป่วยอันล้มล้มก็เลยมายามมาจากขอนแก่นมายาม
ว่าแต่เว้าว่าแต่เว้า เออ
ล้มนั่นตัวย่างไปหยังบ่ไร่นาพุ่นน่ะ
นี่ลมอยู่นี่
ย่างไปเบิ่งงัว
ลมอยู่นี่ลมอยู่นี่
บ่อยู่ไร่นาบ่
เออ
มันเป็นขี้ตะโลกเนาะ
มันเป็นมันเป็นอันห้อยขั้วห้อยงัวมันเป็นขี้ตมย่างไปก็ได้ว่าสินั่งลงป๊อกแป๊กลงก่อน
อืม โอ้บ่ได้ล้มแฮงตัวนี้
บ่บ่ลมแห้งถามมาท่อนเดียว
<laughs> ทำหัวหัว ธรรมะสุขศาลาธรรมะแนง
เออธรรมากุศลธรรมาธรรมาธรรมาธรรม มันบ่ได้ล้มแฮงเดะล่ะ
โอ้ล้มปะและลงติ
ล้มบ่ได้ดอกแนวข้อขาบ่ดีเนาะ
มันมันเจ็บหม้องใดบัดซุมื้อนี้
เจ็บอยู่นะเหงาขาพี่น่ะ
อืมมันแตกบ่กระดูกแตกบ่
มันแผกมันมันพลิกมันพลิก
พลิกไปเลยบ่
ก็บ่เข้ากันติหวาน
โอ้มันบ่เข้ามันมันหลุดออกจากโบกบ้านเฮาเอิ้นอิหยังเกาะ
เออ คือดอกรูดโบก
หลุดโบกอืม
มันรูดโบกมันรูดโบก
มันหลุดโบก นี่แหล้วผู้เลี้ยงผู้อั่นเบิ่งพ่อใหญ่เผิ่งแต่น้อยก็ได้ผู้นี้ล่ะ แกงเห็ด ละโงกสู่กิน <laughs> ซุมื้อนี้โอ้ยแต่ว่าก็กินแซ่บธรรมดาอยู่เนาะ
ใครแน่อยู่กินแต่กินแซ่บแค่บ่คือว่าจั่งใด
อืม ช่วงเช้าไว้เห็นหุ่งอยู่บ่ตา
เห็นตาเดียว
เห็นตาเดียวบ่
เห็นตาเห็นแต่ตาตาซ้ายตาขวาบ่เห็น
อ๋อของผมผมตาซ้ายบ่เห็นเด้บัด
ตาซ้ายเห็นนี่
ตาตาขวาเห็น ยังว่าไปหาหมอมาคือกันโอ้เป็นไปทั่วเนาะซั่นเนาะ
เออลอกตาได้นี่ก็ได้
ลอกบ่
ลอกได้นี่ ถ้าฉันมาเฮ็ดหุงแต่กี้ห้วยเช้าหน้าทางเหยียบขี้ควายก็มาเป็นหมาพุ่นน่ะเหยียบหมามาเป็นขี้ควายนี่ตะกี้
อืม
เป็นห้อยไงโดนเดียว
โอ้แต่กี้ มันเฮ็ดแต่ผ่ามาแล้วนั่นบ่
เออเออว่าแต่บ่ทันพาพุ่นเนาะ
แต่บ่อนผ่าเหยียบขี้ควายว่ามันหมา
เหยียบหมามาขี้ควายแล้วเว้ย
<laughs> เหยียบหมาว่ามันขี้ควาย
เหยียบขี้ควายแตกฟูโดด
ช่วงเช้าไว้ๆซะเด้อลูกหลานก็มาก็บ่ได้อยู่นำดนดอก
เออเออเออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
อืมช่วงเช้าอยู่ดีมีแรงซะ
เออ
<laughs> เบิ่ง